Inverter 6 กิโลวัตต์ Luxpower นะครับที่เป็นระบบ on off grid เนี่ยเราจะตั้งค่าเขายังไงนะครับมีหลายคนที่ไปซื้อในแอป แล้วก็ ใช้งานไม่เป็นนะครับผมก็แนะนำไปแล้วว่า ให้ดูคู่มือนะครับใช้ Google Translate แปลก็ได้นะครับจริงๆเนี่ยคู่มือเนี่ยเขามีบอกละเอียด มากๆละเอียดทุกอย่างวันนี้ผมจะสอนการตั้งค่าแต่ผมจะเอาคู่มือเนี่ยนะครับมาเปิดให้ดูด้วยเพื่อเป็นการยืนยันว่าไอ้ที่เราตั้งค่าใช้กันเป็นประจำเนี่ยนะครับที่ใครหลายคนสอนการตั้งค่าต่างๆนะครับในคู่มือมันมีหมดอยู่แล้วแล้วมีละเอียดด้วยนะครับมีค่อนข้างละเอียดด้วยแต่ทีเนี้ยผมก็จะเอามาบอกว่าแต่ละเมนูเนี่ยนะครับ มันใช้งานยังไงนะครับมันทำงานยังไงแต่ไม่ทุกเมนูนะครับเอาเมนูที่เราจำเป็นต้องใช้นะครับที่เราจำเป็นต้องใช้เท่านั้นนะครับไปเดี๋ยวเราลองเปิดเครื่องแล้วก็ทำการเซตค่าไปพร้อมๆกันนะครับ เอาละนะครับตอนนี้ผมก็ได้ต่อแบตเตอรี่เข้าเครื่องแล้วนะครับอันนี้ก็คือขั้นตอนแรกนะครับก็คือยังไม่ตั้งค่าเลยนะผมไม่มีการไฟฟ้านะครับยังไม่ได้ต่อเข้าแล้วก็แผงไม่มีนะครับต่อแค่แบตเตอรี่เข้ามาแต่เครื่องยังมองไม่เห็นนะยังมองไม่เห็นแต่ว่าเครื่องติดแสดงว่าไฟแบตเข้ามาแล้วนะครับเราก็เปิดปุ่ม on ที่ตัวเครื่องนะครับแต่ยังไม่ต้องเปิดปุ่มEPS นะครับคือเรายังไม่จ่ายไฟออกเราแค่เปิดเพื่อทำการเซตค่าเครื่องต่างๆก่อนนะครับ เรามาดูที่เมนูแรกนะครับอันนี้เครื่องเขาก็รันนะครับเขาขึ้นแจ้งเตือนนี้เราไม่ต้องสนใจเพราะเดี๋ยวเราตั้งค่าให้เสร็จเรียบร้อยก่อนตอนนี้เรายังตั้งค่าไม่เสร็จนะครับไม่ต้องตกใจนะ แต่เรามาดูที่เมนูกันนิดนึงนะครับดูที่เมนูกันคลิปนี้อาจจะยาวสักหน่อยนะครับจะยาวสักหน่อย เพราะว่าจะบอกค่อนข้างละเอียดนะครับนี่ เขาก็จะมีบอกนะครับในคู่มือเขาก็จะมีปุ่มเห็นไหม power on off นะครับแล้วก็จะมีปุ่ม EPS นะครับตอนนี้ผมเปิดแค่ปุ่มตัวนี้นะครับก็คือปุ่ม power นะครับก็เปิดเครื่องให้เครื่องเขาทำงานนะครับเนี่ยจุดต่างๆเนี่ยเขาเอาไว้ทำอะไรเขาก็จะมีบอกทุกๆอย่างนะครับบอกทุกๆอย่างเลยรวมถึงอุณหภูมิต่างๆนะ แล้วก็วิธีการติดตั้งนะครับเนี่ยวิธีการติดตั้งการต่อสายต้องใช้สายขนาดเท่าไหร่นะครับเขาก็มีบอกชัดเจนนะเพราะงั้นแล้ว ในคู่มือเนี่ยเขามีบอกเยอะมากเห็นไหมเนี่ย ระยะที่ติดตั้งที่ควรจะติดตั้งนะครับห่างซ้ายขวาเท่าไหร่บนล่างห่างเท่าไหร่เพื่อเกิดการระบายอากาศนะครับเนี่ยจุดต่างๆต่อยังไงอันนี้คือเอาไว้ทำอะไรนะ เนี่ยเรามี Google Translate แล้วก็สามารถแปลได้นะครับอีกจุดหนึ่งนะครับที่คนจะพลาดกันเยอะนะครับก็คือตัวนี้ นะการคล้อง CT นะครับ CT ต้องคล้องที่สาย L นะครับสาย L จากการไฟฟ้าเห็นไหมลูกศรเนี่ยนะครับลูกศรเนี่ยจะหันหน้าเข้าอินเวอร์เตอร์เห็นไหมหันหน้าเข้าอินเวอร์เตอร์นะครับหันหลังให้การไฟฟ้าเห็นไหมการไฟฟ้าอยู่นี่อินเวอร์เตอร์อยู่นี่นะครับเนี่ยผมเคยบอกไปแล้วเมื่อคลิปที่แล้วนะครับหลายคนเนี่ยเอาไปใช้งานโหมด on grid แต่ว่าอินเวอร์เตอร์มองไม่เห็นโหลดมั่งอะไรมั่งนะครับยังมีการย้อนเกิดขึ้นต่างๆนะครับเพราะว่าคล้อง CT ผิดทางนั่นเอง คล้องผิดทางไม่พอบางคนคล้องผิดสายนะครับเอาไปคล้องสาย N นะครับมันก็ไม่เจอนะครับเนี่ยจุดต่อต่างๆเขามีบอกนะครับนี่เห็นไหม เขามีบอกไม่พอเขามีรูปภาพประกอบนะครับเขามีรูปภาพประกอบรวมถึงผังการต่อแบบนี้เห็นไหมนี่ผังการต่อวันนี้ว่าต่อยังไงนะครับ ต่ออะไรเข้าไปบ้าง นี่เห็นไหมละเอียดมากๆนะครับละเอียดมากๆผมบอกแล้วมันคือสมุดพกประจำตัวของอินเวอร์เตอร์นะครับเสียสละเวลานะครับก่อนที่จะ run อินเวอร์เตอร์หรืออะไรแล้วเนี่ยนะแกะกล่องอินเวอร์เตอร์ออกมานะครับอย่าเพิ่งไปแกะตัวอินเวอร์เตอร์ออกมาใช้นะครับ สิ่งที่ควรต้องแกะคือคู่มือตัวนี้นะครับ อ่านก่อนนะครับนะสละเวลานั่งอ่านสักนิดนึงนะครับ เต็มที่ผมขอเลยชั่วโมงหนึ่งนะ อย่างจริงไม่ถึงหรอกนะครับ อ่านครึ่งชั่วโมงก็ได้แล้วนะครับเนี่ยสัญลักษณ์ต่างๆเขามีไว้ทำอะไรเห็นไหม เขาบอกหมดนะครับนี่ไม่ต้องไปรอโพสต์ถามในกลุ่มเนี่ยคุณเปิดสมุดคุณดูได้เลยนะครับ ว่าสัญลักษณ์ต่างๆของเขาคืออะไรนะครับ เอาไว้ใช้งานยังไงบ้าง อันนี้วิธีการตั้งค่าในแอปพลิเคชันนะครับเนี่ยเขาก็จะมีบอก นะใช้ Google Translate แปลเลย บางคนไปใช้AI Chat GPT ช่วยนะครับ AI Chat GPT เขาก็ไม่รู้ทุกอย่างนะครับ สิ่งที่รู้ทุกอย่างคืออยู่ในนี้แล้วนะครับในเล่มแล้วในเล่มแล้วสมุดพกตัวนี้นะครับคู่มือเนี่ยมันก็คือเหมือนเลขาส่วนตัวของอินเวอร์เตอร์เขาอะนะครับเห็นไหมเขาก็บอกหมดนะครับ อ่ะเราจะมาถึงจุดที่เราที่จะต้องตั้งค่าแล้วนะครับเนี่ยจุดนี้ก็จะเป็นจุดตั้งค่าเริ่มเมนูที่1เห็นไหม Day and Time เมนูที่1อ่ะเดี๋ยวเราลองไปเริ่มเมนูที่1นะครับ วิธีติดตั้งวิธีตั้งค่านะครับ เรากด enter ค้างนะครับ ถ้าดังติ๊กๆคือเราปล่อยเลย อันนี้เขาก็จะตั้งค่าเรื่องวันที่นะครับ วันเดือนปี วันนี้วันที่เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราข้ามไปนะเราไปตั้งกันเองนะครับ เมนูที่2ในรู้สึกเกี่ยวกับการตั้งค่า PV ซึ่งเมนูนี้เราไม่ได้จำเป็นต้องใช้อยู่แล้วนะครับ เราตอบ PV 2 string เราก็ไม่จำเป็นต้องใช้ ผมขอข้ามไปเลยนะ เพราะว่ามันใช้เฉพาะคนจริงๆนะครับ และส่วนน้อยที่จะได้ใช้ เมนูที่น่าสนใจที่สุดคือจะเป็นเมนูที่3นะครับเนี่ยเมนูที่3คือเมนูนี้เห็นไหม เมนูที่3แล้วเราจะเลือกแบตเตอรี่เป็นแบบไหนนะครับ ถ้าแบตเตอรี่ที่ไม่ได้รองรับการสื่อสารนะ ผมเน้นย้ำนะ แบตเตอรี่ที่ไม่รองรับการสื่อสารนะครับ สมมติเราจะกด enter เข้าไปตั้งค่าตรงนี้ใช่ไหมเมนูที่3นะครับ มันจะกระพริบที่แบตนะครับเรากด enter หนึ่งทีถ้าเกิดเราต้องตั้งค่านะครับปึ๊บ เห็นไหม มันก็จะให้เลือกว่าเราจะเลือกเป็นแบตเตอรี่ชนิดไหน ถ้าเป็นแบตลิเธียมนะ ถ้าเป็นแบตลิเธียมนะครับ แต่เราไม่ได้สื่อสารนะ คือไม่เสียบสายแลนสื่อสารนะครับ ให้เลือกเป็น นี่ lead ให้เลือกเป็น lead นะครับ ให้เลือกเป็นตัวนี้นะ คนที่ใช้แบตลิเธียมก็จริง แต่ไม่ได้สื่อสารนะครับ หรือใครใช้แบตเจลก็ให้เลือกอันนี้เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนใครที่ใช้แบตลิเธียม แล้วสื่อสารได้นะครับ ก็ต้องไปเลือกเป็น นี่ไอออนตัวนี้นะครับ เป็นไอออนตัวนี้นะ เสร็จแล้วสมมติผมเลือกเป็น แบตลิเธียมนะแบตลิเธียมที่สื่อสารได้นะ ที่สื่อสารได้นะครับ ก่อนเรามาทำการเลือกเนี่ย เราก็เสียบสายสื่อสารนะครับ สายแลนเนี่ยนะครับ เข้ากับอินเวอร์เตอร์แล้วก็เข้ากับแบตเตอรี่ให้เรียบร้อยก่อนที่จะมาตั้งค่าตัวนี้นะ เพราะงั้นแล้วเดี๋ยวอินเวอร์เตอร์มันจะมองไม่เห็นแบตนะครับ แล้วก็กด enter ไป เสร็จแล้ว แบตแบนนะครับแบตแบนถ้าเป็นการสื่อสารแบบทั่วไปนะครับแบตทั่วๆไปเนี่ยเขาจะใช้เลข2นะครับ ใช้เลข2แบบนี้ ใช้เลข2ก็คือ pylon ลองมาดูนะครับใช่ไหม ใช้เลข2นี่เห็นไหม ถ้าเป็นแบตเตอรี่ที่ประกอบในไทยหรือทั่วๆไปอะครับประกอบจีนอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาจะใช้พอร์ตเป็น pylon ก็คือหมายเลข2นะครับงั้นแล้วเราต้องมาเลือกให้เป็นเลข2นะครับนี่เห็นไหมมันจะได้ตรงกันเขาเรียกโปรโตคอลนะครับหรือ การคุยกันเนี่ยมันจะได้ตรงกันอ๋อแบตเข้าใจเลข2นะอินเวอร์เตอร์ก็ต้องเข้าใจเลข2นะครับแต่ถ้าแบตเป็นเลข3เราไปเลือกเลข2อินเวอร์เตอร์กับแบตเขาก็จะไม่คุยกันคุยกันไม่รู้เรื่องนะครับคุยกันคนละเลขนึกออกไหมเหมือนอันนี้เหมือนกันอันนี้ถ้าเกิดแบตที่เราซื้อมาสมมติแบตที่เราซื้อมาเนี่ยมันดันเป็นเลข8สมมติเลข8เลข8อะไรไม่รู้แหละเลข8นะครับเครื่องก็ตั้งแต่เราตั้งค่าเครื่องไว้เลข2แต่แบตเลข8ก็คุยกันไม่ได้นะครับงั้นแล้วส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราจะต้องถามนะครับต้องถาม คนที่ซื้อแบตมานะครับ ผู้จัดจำหน่ายแบตผมพูดผิดผู้จัดจำหน่ายแบตนะครับว่าแบตเนี่ย เป็น pylon หรือว่าเป็นพอร์ตอะไรนะครับแต่โดยปกติแล้ว 90% ในไทยจะเป็น pylon เกือบทั้งหมดนะแนะนำถ้าซื้อมาแล้วถามไม่ได้หรือไม่เข้าใจนะครับยังไม่อยากถามก็ตั้งค่าเป็นเลข2เอาไว้ก่อนอันนี้สำหรับแบตลิเธียมนะครับแบตลิเธียมที่สื่อสารนะครับส่วน ถ้าไม่สื่อสารทำยังไงนะครับถ้าแบตไม่ได้สื่อสาร เดี๋ยวเรารอแป๊บหนึ่งเวลาเราตั้งค่าแบตเตอรี่เนี่ยนะครับเปลี่ยนโหมดแบตเตอรี่ทุกครั้งเนี่ยเครื่องเขาจะรีเซ็ตเองอันนี้ไม่ต้องตกใจนะครับแต่เราตั้งใหม่นะครับ ถ้าเราตั้งแบบไม่สื่อสารนะถ้าเราตั้งไม่สื่อสาร ถ้าเกิดเราตั้งเมนูสื่อสารเนี่ยพวกกระแสชาร์จพวกแรงดันชาร์จเนี่ยที่เราจะตั้งค่าได้เนี่ยมันจะหายไปนะ เมนูพวกเนี่ยตั้งค่ากระแสชาร์จต่างๆนะครับมันจะหายไปเพราะว่า แบตเตอรี่กับอินเวอร์เตอร์มันคุยกันเองแล้วเราไม่ต้องยุ่งเพราะฉะนั้นเมนูพวกนั้นมันก็จะหายไปบางคนตกใจนะไม่ต้องตกใจมันหายไปจริงๆนะครับ ต่อมาเราจะมาตั้งค่าแบบลิเธียม นะแต่ว่าไม่ได้สื่อสารนะครับสื่อสารไม่ได้นั่นเองหรืออาจจะสื่อสารได้แต่เราไม่อยากสื่อสารนะครับเราก็กด enter ไปหนึ่งที ให้ตั้งความจุแบต ให้ตั้งความจุแบตสมมุติเราใช้แบต200แอมป์เราก็ตั้งไป200แอมป์บางคนใช้280เราก็ตั้งไป300นะครับหรือบางคนใช้320เราก็ตั้งใกล้เคียงอ่ะเอา300พอนะครับแล้วก็กด enter ไป นี่คือแบบไม่สื่อสารนะลิเธียมเหมือนกันแต่ไม่สื่อสารนะครับเห็นไหมเขาก็จะรีเซ็ตอีกทีหนึ่ง ทีนี้พอเราตั้งค่าเป็นแบบนี้ปุ๊บแบตมันไม่ได้สื่อสารใช่ไหมเขาก็จะเห็นแรงดันเห็นปะ เมื่อกี้เราตั้งสื่อสารแต่เราไม่ได้เสียบสายสื่อสารเขาก็จะมองไม่เห็นแบตเขาก็จะงงๆนะครับเพราะงั้นแล้วก่อนการตั้งค่านะครับถ้าสื่อสารก็เสียบให้เรียบร้อยนะอันนี้ผมจะตั้งค่าเป็นแบบนี้ไปก่อนแล้วกันนะ จากนั้น เราไปดูเมนูต่อไปนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บแบตไปแล้วนะครับ เมนูที่4นะครับเมนูที่4ก็คือโหมด UPS นะครับเราจะตั้งค่าว่าให้แรงดันเนี่ยออกที่กี่โวลต์220ไหม200 208แต่ปกติแล้วเราก็ต้องตั้งค่าไว้ประมาณ230นะครับสามารถตั้งได้ถึง240นะแต่เรา basic ก็คือ230ความถี่50 เฮิรตซ์อยู่แล้วนะครับประเทศไทยเราใช้50 เฮิรตซ์อยู่แล้วเมนูที่4จบแล้วไม่มีอะไรนะครับเมนูที่5นะครับเมนูที่5เนี่ยถ้าเราเลือกแบตแบบไม่สื่อสารคือเราตั้งค่าเองนะครับเมนูที่5ครับเราจะเลือกเป็นเสียงปี๊บเสียงปี๊บนะครับเนี่ยแต่ผมจะปิดแล้วกันมันน่ารำคาญตอนนี้มันเปิดอยู่ไหม enable คือเปิดนะครับเราให้กลายเป็นตัว D เห็นไหม disable ปิดแล้วกด enter นะครับเสียงบีบทุกอย่างก็จะหายไปเห็นไหมเห็นไหมไม่มีแล้วนะครับไม่มีแล้วมี4มี5ต่อไปเมนูที่6นะครับเมนูที่6จะเกี่ยวกับเรื่องการตั้งค่าแบตแล้วนะครับดูในคู่มือเห็นไหมในคู่มือมีบอกไหมมีเห็นไหมเมนูที่6ตัวนี้นะครับเป็นเราเป็นรุ่น6กิโลวัตต์นะครับ 6,000 วัตต์มันคือกระแสชาร์จนะครับกระแสชาร์จทั้ง AC แล้วก็ DC เห็นไหมมันขึ้น IC เรากด enter ไปดูสิตอนนี้เนี่ยกระแสชาร์จทั้งหมดเนี่ยนะครับกระแสชาร์จทั้งหมดเนี่ยคือ140 แอมป์ตัวนี้มันตั้งกระแสชาร์จได้2ลักษณะนะครับก็คือตั้ง AC ชาร์จด้วยแล้วก็ตั้ง DC ชาร์จด้วยนะครับมันจะรวมกันแต่ไอตัวข้างบนเนี่ย IC เนี่ยมันก็คือทั้งกระแสของแผงกับกระแสของ AC นะครับพร้อมกันนะครับพร้อมกันได้ไม่เกินที่กี่แอมป์นะแต่ถ้าเราไม่ได้เปิดให้ AC ชาร์จนะครับกระแสตัวเนี้ยมันก็จะเอาไว้อ้างอิงในการที่จะให้แผงลงมาชาร์จแบตสมมุติแบตผมเนี่ย300 แอมป์ผมตั้งชาร์จไว้20% ผมก็ต้องตั้งไว้ที่70 แอมป์ผม max ไว้70 แอมป์ปึ๊บไม่รู้แหละจะเป็น AC หรือ DC รวมกันก็แล้วแต่แต่ต้องไม่เกิน70 แอมป์นะครับจำไว้นะเมนูนี้นะไม่ว่าจะเป็น AC หรือ DC นะครับใครจะชาร์จเท่าไหร่ก็แล้วแต่แต่จะไม่เกิน70 แอมป์นะครับกด enter ไปทีนี้มันจะถามว่า AC เนี่ยเราจะตั้งชาร์จที่เท่าไหร่ก็ basic ของเราคือ30 แอมป์นะครับอันนี้เราไม่ต้องสนใจมากนะสำหรับคนที่ไม่ได้ชาร์จนะครับเราไปปิดที่หลังได้นะครับเราไปปิดการชาร์จเราถึงเราจะตั้งค่ากระแสชาร์จไว้แต่เราสามารถไปปิดได้นะครับแล้วก็ตั้งไปตามนั้นนะครับอันนี้ก็คือชาร์จจากเครื่องปั่นไฟนะครับเครื่องไฟแล้วก็ตั้งชาร์จไปเลยไม่เป็นไรช่างมันนะครับเพราะว่าเรามันจะไปอิงอีกทีนึงคือว่าเราจะเปิดหรือปิดนะครับไอ้เราตั้งค่ากระแสไปนะครับตัวต่อมานะครับเมนูที่7เมนูที่7เนี่ยคือแรงดันชาร์จเต็มนะครับแรงดันชาร์จเต็มผมใช้แบตลิเธียม 16S นะลิเธียมฟอสเฟต 16S นะครับ 16S เนี่ยชาร์จเต็มเนี่ยผมให้ 57.6 57.6 อันนี้คือชาร์จเต็มนะชาร์จเต็ม 57.6 ปึ๊บเมนูถัดไปนะครับก็จะเป็นเมนูที่8อันนี้คือชาร์จเต็มเห็นไหมเขาจะเขียนบอกชาร์จเต็มคือเมนูนี้นะลองไปดูนะชาร์จเต็มนะ ชาร์จเต็มเขาก็จะเขียนบอกว่าเฉพาะเลือกแบตเป็น lead นะครับ ถ้าแบตไม่ lead เนี่ยมันก็จะเมนูนี้เราจะตั้งไม่ได้มันจะหายไปทันทีนะครับ ชาร์จเต็ม 57.6 นะทีนี้เมนูที่8นะครับก็คือเมนูนี้ก็เหมือนกัน ตรงนี้คือแรงดันลอยนะครับแรงดันลอยเนี่ยผมขอสัก เอาสัก 54พอดี54เห็นไหมผมก็กด enter ไป54ตามค่าโรงงานเขาเลยอันนี้คือเป็นค่าของแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟต 16S นะประมาณนี้นะครับส่วนใครใช้แบตอื่นๆนะครับก็ต้องถามทางผู้จัดจำหน่ายอีกทีนึงว่าตั้งชาร์จเต็มเท่าไหร่ตั้งแรงดันลอยเท่าไหร่นะครับแรงดันลอยเนี่ยผมเคยพูดเอาไว้แล้วว่ามันเอาไว้ใช้เฉพาะ ให้แบตไม่เครียดนะครับแบตไม่เครียดแบตเนี่ยเวลาเขาชาร์จเต็มนะครับ เขาจะชาร์จเต็ม นะแป๊บนึงนะครับ เขาจะชาร์จเต็มที่เมนูนี้พอเขาชาร์จเต็มเสร็จปุ๊บนะครับอินเวอร์เตอร์ตรวจสอบว่าเอ้ยแบตเต็มแล้วเขาก็จะกลับมาใช้ท่านี้ปุ๊บนี่กลับมาใช้ค่านี้เขาก็จะเลี้ยงแบตอยู่ที่54โวลต์นะครับ แต่ความจุของแบตก็คือเต็มนะแต่แค่เขาเลี้ยงแรงดันไปที่เพื่อให้แบตมันไม่ร้อนให้แบตมันไม่เครียดก็แค่นั้นเองนะครับมีประมาณนี้นะส่วนต่อไปเมนูที่9เมนูที่9เนี่ยมันจะเป็นเมนูของการ discharge นะครับ discharge จากไหนก็คือ discharge จากแบตเตอรี่นะเราจะกำหนดไหมว่าให้แบตเตอรี่ของเราเนี่ยจ่ายไฟได้สูงสุดที่กี่แอมป์เมนูเนี้ยนะครับเอาไว้ใช้สำหรับคนที่เปิดโหมด on grid แต่ไม่อยากจ่ายแบตออกไปทีเดียวเยอะ สมมติตอนนั้นเนี่ยเขาดึงโหลดเต็มที่เลยก็คือ 6,000 วัตต์มันต้องกินแบตทั้งหมด 140 แอมป์ใช่ไหมสมมตินะทีเนี้ยเราบอกว่าเอ้ยเราไม่อยากให้แบตออกไปเยอะ นะให้การไฟฟ้าเข้ามาช่วยบ้างเราก็ตั้งแบตไปที่100 แอมป์ก็ได้หรือตั้งไปที่50 แอมป์ก็ได้ต่อให้เราจ่ายโหลด 6,000 วัตต์แต่แบตเตอรี่จะจ่ายแค่ 50 แอมป์ที่เหลือการไฟฟ้าเขาก็จะต้องมาจ่ายช่วยนะครับเมนูนี้จะใช้ได้เฉพาะ on grid นะถ้าเป็นภาค off grid ในเมนูนี้ก็จะถือว่าเป็นโมฆะนะครับเพราะว่าถ้าเป็น off grid แบตต้องจ่ายได้เต็มที่อยู่แล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูเมนูที่10อันนี้ผมจะไม่ตั้งแล้วกันก็คือปล่อยแบบเต็มที่ไปเลยนะครับฟรีสไตล์ เมนูที่10เนี่ย เมนูนี้เป็นการตั้งค่าว่าเราจะเป็น SOC หรือว่า โวลต์นะครับSOC กับโวลต์คืออะไรวะนี่เห็นไหม เมนูที่10นะตั้งค่าเราจะดูเป็น SOC หรือโวลต์ แบตเตอรี่ที่ไม่สามารถเชื่อมต่อได้นะครับไม่สามารถสื่อสารได้นะต้องเลือกเป็นโวลต์เท่านั้นนะครับนี่โวลต์จะเป็นตัวนี้นี่คล้ายๆ UOL ใช่ไหมแต่จริงๆมันคือ VOL นะครับแต่แบตเตอรี่ตัวไหนที่สามารถสื่อสารได้นะครับให้เลือกเป็น SOC นะครับนะเลือกเป็น SOC นะแบตเตอรี่ที่สามารถสื่อสารได้ต้อง SOC เพราะว่ามันจะคุยกันแล้วเปอร์เซ็นต์มันจะตรงนะครับเปอร์เซ็นต์ในแอปเนี่ยมันจะตรง แต่ถ้าเราไปเลือก SOC กับแบตเตอรี่ที่สื่อสารไม่ได้เปอร์เซ็นต์ยังไงก็ไม่ตรง นะครับพอเปอร์เซ็นต์ไม่ตรงแล้วก็ดูหลงว่าเอ๊ะทำไมแบตแรงดันเหลือเท่านี้เปอร์เซ็นต์เหลือน้อยจังไม่ได้ใช้อะไรเลยนะครับประมาณนั้นแล้วใครที่มีแบตเตอรี่แบบสื่อสารไม่ได้ต้องเลือกเป็นโวลต์เท่านั้นนะครับห้ามเลือกเป็น SOC นะงั้นมันไม่ตรงนะครับ โอเคต่อไปเมนูที่ 11 11เนี่ยเมนูนี้คือการต่ำตัด นะครับต่ำตัด จะมีต่ำตัด 11 แล้วก็จะมีไปใช้การไฟฟ้าคือ 12 การตั้งค่าที่ถูกต้องนะครับเราต้องไปตั้งค่าเมนูที่ 12 ก่อน นะ12 ก่อนเพราะฉะนั้นแล้ววิธีการตั้งค่านะครับต้องตั้ง 12 ก่อนเท่านั้นนะ12เนี่ยคือ ถ้าแบตเตอรี่เหลือเท่านี้ให้การไฟฟ้าเข้ามาจ่ายเลยนะอันนี้คือคุณสมบัติของเมนูที่ 12 นะครับ ส่วนเมนูที่ 11 เนี่ยถ้าแบตเตอรี่เหลือเท่านี้ก็คือหยุดการจ่ายไฟทั้งหมด นะ สำหรับคนที่มีการไฟฟ้านะครับไม่ว่าคุณจะเปิดเป็นโหมด off grid แต่มีการไฟฟ้าเข้ามา ฝั่ง AC in ด้วยหรือคุณจะเป็นโหมด on off grid นะครับ เมนูเนี้ย เราจะต้อง คล้ายๆเราจะต้องตั้งค่าก่อนต่ำตัดนะครับเดี๋ยวลองมาดูนะครับผมจะตั้งค่าเป็น 42แบตผมเอาจำลองจริงๆเลยนะครับแบตผมเนี่ย 16S ใช่ไหม 16S เนี่ยต่ำตัดมันจะต้องอยู่ที่50โวลต์นะครับแบตเตอรี่ปกติเนี่ยนะปัจจุบันนี้นะไม่ใช่48แล้วนะครับ แบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตปัจจุบันเนี้ยอยู่ที่50โวลต์แล้วนะครับไม่ใช่48นะครับ ไปไกลซะเหลือเกิน นะอดทนรอกันอีกนิดนึงนะครับอันนี้แบบเรียวๆนะไม่ได้ตัดนะครับ ไม่ได้ตัดให้เลย เดี๋ยวตั้งไปที่50โวลต์50โวลต์เนี่ย เป็นต่ำตัดของแบตเตอรี่นะครับก็คือพูดง่ายๆว่าแบตเตอรี่ใช้ไปแล้วเนี่ย 90% นะ50โวลต์เนี่ย 90% เลยนะครับ ผมก็จะตั้งนะครับตั้งให้เขา 50.5 แล้วกัน ปึ๊บ พอแบตเตอรี่เหลือ 50.5 เนี่ยอินเวอร์เตอร์จะดึงการไฟฟ้าไปจ่ายแทนทันที นะครับไปจ่ายแทนเลยนะ ผมก็ตั้งไปปึ๊บ enter ไป ทีนี้เราลองมาดูเมนูที่ 11 บอกเอ๊ะจานเมื่อกี้ทำไมไม่ตั้ง 11 ก่อนมาถึงก่อน เพราะว่า ถ้าเมนูที่ 12 เนี่ย มันเราตั้งให้มันสูงไอ้ต่ำกว่า 42 เนี่ยมันจะเป็นปัญหาคือมันจะเด้งมันจะตั้งค่าไม่ได้นะครับงั้นเราต้องไปตั้งเมนูที่ 12 ให้มันสูงกว่านะครับ เพราะเมนูที่ 11 เนี่ยมันจะต้องต่ำกว่า เห็นไหม เราก็ตั้งขึ้นนะครับเมื่อกี้เราตั้งที่ 50.5 ใช่ไหม ผมขอให้มันต่างกันสักโวลต์หนึ่ง50.5 ขอให้มันต่างกันสักเอาโวลต์หนึ่งแล้วกัน อย่างที่ 11 เนี่ยผมบอกไปแล้วว่าถ้า แบตเหลือเท่านี้นะครับมันก็จะตัดการทำงานไปเลยนะตัดการทำงานไปเลย งั้นใครที่มีการไฟฟ้าก็ไปใช้เมนูที่ 12 เป็นต่ำตัด ส่วนใครที่ไม่มีการไฟฟ้าเข้าถึงนะครับ ใช้เมนูที่ 11 ในการเป็นต่ำตัดนะครับเพราะฉะนั้น2เมนูเนี่ยมันคล้ายๆกันนะครับทำงานคล้ายๆกัน ผมขอที่ 49.5 แล้วกันผมจะรอว่าบ้านเนี้ยเขามีการไฟฟ้านะปึ๊บ โอเคทีนี้ก็ 11 จะเป็น 49.5 โวลต์นะครับเมนูที่ 12 ก็คือจะเป็น 50.5 โวลต์เพราะงั้นแล้ว แบตเนี่ยนะครับ จะถูกเมนูเนี้ย ยกเลิกก่อน นะขั้นตอนที่1นะเมนูเนี้ยจะยกเลิกแบตก่อน พอมา 11 ก็จะมายกเลิกอันสุดท้ายนะครับงั้นแล้วเมนู2อันเนี่ยทั้ง 11 12 คือเมนูที่ยกเลิกการใช้แบตนั่นเองนะครับโดยประมาณนี้นะหวังว่าจะเข้าใจนะต่อมาเมนูที่ 13 นะครับ AC AC ก็คือพูดง่ายว่าแรงดัน AC เนี่ยนะครับความกว้างของการรับอันนี้จะมีปัญหานะครับหลายคนไม่มีบอกไม่ได้สอนกันนะ บางบ้านเนี่ยไฟตกต่ำกว่า170ไม่ต้องต่ำกว่า170หรอกเอาแค่170เนี่ย อินเวอร์เตอร์จะหยุดการจ่ายไฟ นะใครที่จ่ายภาค on grid อยู่นะจะหยุดการจ่ายไฟนะครับเนี่ยอินเวอร์เตอร์เขาก็จะ sync มาแล้วเขาก็จะไม่จ่ายนะครับงั้นแล้ววิธีแก้ปัญหานะครับ เราตั้งค่าในการกดปุ๊บถ้าไฟบ้านใครตกบ่อยนะ ปกติเขาจะตั้งเป็น UPS UPS คือถ้าต่ำกว่า170หรือสูงกว่า280เนี่ย นะ อันนี้คือแรงที่ทำงานถ้าเกิดสูงหรือต่ำกว่านี้อินเวอร์เตอร์จะไม่สั่งทำงานแต่บางบ้านเนี่ยไฟมันตกเหลือสัก100 170 180นะครับอินเวอร์เตอร์ไม่ทำงานใช่ไหมเราก็มาปรับให้มันเป็น APL ครับ APL สังเกตก็คือแรงดันเกินมันก็ยังตัดอยู่แต่แรงดันมันต่ำลงได้อีกใช่ไหมจาก170เหลือ90งั้นแล้วถ้าเกิดไฟจริงๆของเราเหลือ170นะครับเหลือ180เขาก็ยังทำงานได้นะครับเนี่ยบางคนเนี่ยไปตั้งเป็น UPS แล้วบอกว่าเฮ้ยไฟตกไม่เห็นทำงานเลยไฟตกจะไม่ถึง170ไง ต่อให้ไม่ถึง170แค่180อินเวอร์เตอร์ก็ตัดแล้วครับงั้นเราต้องไปเปลี่ยนการตั้งค่าให้เป็นตัวนี้นะอันนี้แนะนำนะครับ ผมตั้งให้เป็น APL APL ไปเลยนะครับเผื่อบ้านเขาไฟตกต่อมาเมนูที่14นะครับใกล้จบแล้วนะ เราใช้แค่20เมนูนะครับใกล้จบแล้ว เมนูที่14เนี่ยไอ้พวกนี้เนี่ยผมไม่ค่อยอะไรกับมันมากนักเพราะมันคือเมนู AC Charge พวกเมนู AC Charge เนี่ยนะครับนะ14คือเมนู AC Charge ถ้าเกิดเราไปตั้งหน้าเครื่องนะครับตั้งหน้าเครื่องตรงนี้มันจะดูค่อนข้างยากเห็นไหม เนี่ยมันจะดูค่อนข้างยากเห็นไหมเนี่ยรายละเอียดมันจะเยอะมากผมแนะนำเอาไปตั้งในแอปพลิเคชันจะตั้งง่ายกว่านะครับอันนี้เราก็ไปลงทะเบียนในแอปพลิเคชันนะครับต่อ Wi-Fi นั่นแหละพูดง่ายๆนะครับแล้วเราก็ไปตั้งค่าในแอปมันจะเข้าใจง่ายและมันจะดูง่ายกว่า รวมถึงเมนูที่15ด้วยนะครับเมนูที่15ก็เหมือนกันก็คือให้ไฟการไฟฟ้าเนี่ยเข้ามาจ่าย นะเข้ามาจ่ายตามเวลาที่เรากำหนด เข้ามาจ่ายต่อให้ตอนนั้นจะมีไฟแผงเข้ามามีไฟแบตอะไรก็ตามก็แล้วแต่แต่เราบังคับให้การไฟฟ้าเนี่ยไปจ่ายก่อนในช่วงนั้นนะครับเนี่ยเมนู15คือเมนู15กับ14เนี่ยไปตั้งในแอปเอานะครับมันจะได้ไม่งงมันตั้งง่าย ต่อมาเมนูที่16นะครับ15เนี่ย AC Charge นะครับ AC Charge ปกติแล้ว ค่าโรงงานเนี่ยเขาจะปิดไว้เห็นไหม เราก็ปิดไว้ตามนี้เลยนะครับผมขอไม่ตั้งแล้วกัน ต่อไปเมนูที่ 15 16 โอเค 14 15 ไปตั้งในแอปนะครับ เน้นย้ำนะ 16 คือเมนูไฮบริด ถ้าใครจะใช้โหมดผสมไฟ นะผสมไฟเนี่ยเราต้องเปิดไฮบริดผสมไฟคืออะไร มีแค่แผง นะมีแค่แผงกับการไฟฟ้า แล้วให้ไฟออกไปช่อง AC output นะไม่ได้ต่อ on grid นะ โหมดไฮบริดคือไปใช้ไฟช่อง AC output โดยการผสมไฟแผงโซลาร์เซลล์และไฟการไฟฟ้าเท่านั้น แต่ใช้งานผ่านอินเวอร์เตอร์ก็คือช่อง AC output อันนี้แยกนะ อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าใครใช้โหมด on off grid เมนูที่ 16 ก็ต้องเปิดด้วยนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับ สมมติอันนี้มัน disable อยู่ disable เนี่ยคือทั้งไม่ผสมไฟ แล้วก็ไม่เปิด on off ไม่เปิดโหมด on grid นะครับ เปิดเฉพาะโหมด off grid แล้วถ้าใครจะใช้โหมดผสมไฟหรือโหมด on grid ด้วย แล้วก็ไปตั้งค่าเปิดนะครับ ทำการเปิดเขานะครับ ให้เป็น enable ก็คือตัว e ตัวนี้นะเนี่ยตัว e ตัวนี้นะ กด enter ลงไป feed in นะครับ feed in ก็คือการไหลย้อนกลับไปทางการไฟฟ้า แน่นอนเรา เปิดโหมด on grid เราก็ต้องปิด เพราะว่าเราไม่อยากให้มันย้อนนะครับเราก็ต้องปิดไว้ บางคนอยากให้ย้อนก็ได้ แต่ผมแนะนำว่าไม่ว่าบ้านคุณจะเป็นหม้อมิเตอร์แบบไหนก็ตาม การปล่อยให้ไฟย้อนโดยที่คุณไม่ได้ขออนุญาตเป็นเรื่องที่ผิดและไม่ดีนะครับเป็นเรื่องที่ผิดและไม่ดี บางคนอาจจะแบบขอให้ย้อนหน่อยๆหม้อจะได้หมุนถอยหลังนิดๆเป็นเรื่องที่ไม่ดีอย่าทำนะครับ มีคนทำเยอะมาก ผมไม่เห็นด้วยให้ทำนะครับ ถ้าเราอยากจะใช้ฟรีๆเราก็ใช้แบบนี้ไปอย่าไปย้อนนะครับ อย่าไปย้อนfeed in เราปิดนะ ไม่ต้องเปิดนะครับ ปึ๊บ โอเคเนี่ยโหมดไฮบริดโหมดที่ 16 เราตั้งค่าเสร็จแล้ว ก็คือพูดง่ายๆว่า ตั้งให้มันเปิดเสร็จแล้ว feed in ให้มันปิดแค่นั้นเอง นั่นนะครับเนี่ยเขาก็จะบอกว่ามี feed in เห็นไหม feed in แล้วก็เลือกเป็นปิดเอาไว้ไม่ต้องไปเปิดเขานะครับอย่าไปทำอย่างนั้นไม่ดีนะครับ ต่อมานะครับ เมนูที่ 17 17เนี่ยไม่ต้องไปสนใจนะครับ 17 18 ก็ไม่ต้องสนใจ เพราะว่าอะไร เพราะว่า 18 มันเกี่ยวกับการตั้งค่า generator นะครับ ใครอยากรู้นะครับก็ไปดูนะครับเนี่ยเมนู 17 18 นะครับลองเข้าไปดูได้ จริงๆแล้วไม่ได้แทบไม่ได้ใช้เลยพวกนี้นะครับ แทบไม่ได้ใช้น้อยมากที่จะได้ใช้ผมไม่สอนแล้วกันเดี๋ยวมันจะยืดเยื้อนะครับอ่ะเราเมนูที่ 19 19 เนี่ยเราสามารถให้ไฟแผงเนี่ยไปจ่ายโหลดโดยตรงได้นะครับจ่ายโหลดโดยตรงด้วยอ่ะเดี๋ยวเราลองมาดูนะครับ ปึ๊บ 19enter ไปปึ้งมันเปิดอยู่เห็นไหมแล้วถ้าใครใช้โหมดผสมไฟ นั่นหมายความว่าแผงกับการไฟฟ้าเนี่ยมันเข้ามามันก็จะไปจ่ายโหลดเลยใช่ไหมแต่ทีนี้เนี่ย สมมุติว่าการไฟฟ้าเราดับ แต่เรามีไฟแผงอยู่นะโหมดผสมไฟคือไม่มีแบตนะ เราสามารถให้แผงเนี่ยไปจ่ายโหลดโดยตรงได้เห็นไหมเนี่ยเขาตั้งค่าไว้ให้มันทำได้ แต่ทำได้มันก็ดีนะครับทำได้มันก็ดี แต่ปัญหาคือถ้าแดดเราวูบแล้วเราใช้ไฟช่วงนั้นหนักเนี่ยอินเวอร์เตอร์ก็จะตัดการทำงานนะครับ ปกติแล้วถ้าเป็นแต่ก่อนนะผมจะบอกให้ปิด นะถ้าคุณไม่มีไฟสำรองก็คือไม่มีแบตเตอรี่เลยการไฟฟ้าก็ไม่มีมีแต่แผงอย่างเดียว แล้วคุณจะเอาไฟไปใช้โหลดเนี่ยผมไม่ค่อยแนะนำเพราะว่าเดี๋ยวแดดมันวูบวาบเราไม่รู้ว่าแดดมันจะหุบตอนไหนไงมันก็จะเสี่ยงต่ออินเวอร์เตอร์พังนะครับแต่เขาตั้งค่าให้เปิดได้ผมก็จะเปิดตามนั้นไปก่อนนะครับ อันนี้ก็ใช้ได้พูดถึงว่าเมนูนี้เราใช้ได้แต่ใช้ต้องระวังนะคนใช้ต้องระวัง power save ไม่จำเป็นนะครับparallel เมนูที่21นะครับ21เนี่ย parallel เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาสอนอีกทีนึงตอนขนานเครื่องละกันนะครับขอข้ามไปก่อนนะแล้วเราจะไปยุ่งนะครับถ้าเกิดเราไปกดให้มัน parallel เนี่ยถ้าเรามีแค่ตัวเดียวอินเวอร์เตอร์ไม่จ่ายไฟนะครับมันก็จะขึ้นฟ้องว่ามีปัญหาโน่นนี่นั่นนะครับ22ก็คือโค้ดต่างๆ error นะครับการ alarm อันนี้เราไปดูในแอปได้นะครับเมนูสุดท้ายที่เราต้องสนใจก็คือเมนูที่23นี่23คืออะไร คือการเซต CT นะครับใครที่ใช้โหมดผสมไฟเมนูนี้ไม่ต้องเซตนะโหมดผสมไฟคือการไฟฟ้าแล้วก็แผงโซลาร์เซลล์ไม่มีแบตนะครับไม่ต้องเซตเมนูนี้นะครับส่วนใครที่ใช้โหมด on grid นะครับต้องเซต CT ด้วยนะครับก็คือเอา CT ไปคล้องเสร็จปั๊บเสียบสายเรียบร้อยปั๊บ แล้วก็มาตั้งค่าเมนูที่23นะครับ แล้วก็กดไปปุ๊บ มันจะตั้งว่า disable อยู่นะครับก็คือไม่ใช้ CT นะครับเราต้องไปตั้งเปิดนะตั้งเปิดปุ๊บให้เป็น enable มันก็จะเปิดการใช้ CT เขาก็จะมองเห็นโหลดในบ้านนะครับ พอเราไปเปิดเสร็จปุ๊บเนี่ย อันนี้คือเขาตั้งค่าให้มันย้อน 20 วัตต์นะครับเราไม่ต้องการให้มันย้อนเลยนะครับเราก็เอาไปที่ 0 หรือลบเดี๋ยวพูดถึง0ก่อน0นี่คือไม่ย้อนเลยนะครับไม่ย้อนสักนิดเดียวเลยแต่บางคนบอกว่าเฮ้ย แบตผมก็พอไฟแผงผมก็พอผมกลัวการไฟฟ้าก็จะแบบ ค่าไฟผมลดเยอะไปไหมหรือค่าไฟผมหายเยอะไปไหม ตั้งให้มันติดลบครับ นี่ติดลบ10ติดลบ20นั่นหมายความว่าอินเวอร์เตอร์ มันจะดึงไฟจากการไฟฟ้ามาเลี้ยงระบบ20วัตต์24ชั่วโมง ถ้าเราตั้ง10วัตต์ก็10วัตต์24ชั่วโมงเพื่ออะไรครับเพื่อให้การไฟฟ้าเนี่ยมันจ่ายไฟตลอดเวลาจ่ายไฟเราตลอดเวลานิดเดียว10วัตต์เนี่ยนิดเดียวนะครับเหมือนเราเปิดหลอดไฟหลอดนึงทิ้งไว้อะนะ เพื่อไม่ให้ไฟมันย้อนบางคนก็แบบว่ากลัวว่า CT มันจะบล็อกไม่อยู่ใช่ไหมเขาก็ตั้งให้มันติดลบแบบนี้ ตั้งมันติดลบอย่างนี้เพื่อให้ไฟมันมีสิทธิ์ที่จะย้อนน้อยที่สุดแต่โดยปกติแล้วถ้าที่ผมใช้มานะครับ Luxpower ผมตั้งไว้0เนี่ยไม่มีย้อนเลยนะครับใช้มาเป็นปีแล้ว1ต่อ 1,000 เหมือนเดิมนะครับไม่ต้องยุ่งนะครับไอ้ disable เหมือนเดิมไม่ต้องยุ่งนะครับเรียบร้อยเมนูที่23อีกเมนูนึงแถมให้แล้วกัน เมนูสุดท้ายคือเมนูที่24ก็คือตั้งค่าพัดลมนี่เห็นไหม ตั้งค่าพัดลมบอกเฮ้ยทำไมต้องตั้งค่าวะอาจารย์พัดลมอ่ะ ทำไมเราต้องตั้งค่าพัดลม เพราะว่าพัดลมมัน3ตัวเนี่ยบางคนเข้าไว้ในห้องนอนเนี่ยมันอาจจะเกิดเสียงดังมากนะครับเขาก็จะตั้ง นะให้มันพัดลมเนี่ยมันจะตั้งได้หลายแบบคือ1 ให้ค่อยๆวิ่งขึ้นวืดตามรอบไปกับ แรงปื๊ดเดียวแรงเลยปื๊ดทำงานปื๊ดหยุดปื๊ดหยุดปื๊ดหยุดกับทำงานตามรอบคือมันจะค่อยๆขึ้นแล้วก็ลงแล้วขึ้นแล้วก็ลงแล้วไอ้พวกนี้ผมไม่ค่อยแนะนำให้ตั้งมากนักนะครับ ไม่ต้องไปสนใจมันคือเผื่อใครจะตั้งกันนะ อันนี้รอบพัดลมนะครับอันนี้คือรอบพัดลมว่าเราจะใช้พัดลมสูงสุดที่กี่เปอร์เซ็นต์ ในเครื่องเนี่ยเขาตั้งมาไว้70บางคนบอกเฮ้ยจานเสียงดังไปว่ะ ขอ50ได้ไหม พัดลมก็จะทำงานแค่ 50% มันก็จะเบาลงเพราะว่า เสียงมันจะเบาลงเพราะเขาทำงานเบาลงแต่ผมก็ default ไปที่70แต่บ้านผมตั้งไว้แค่50นะครับแค่นั้นเอง ประมาณนี้อ่ะก็เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยนะสำหรับการตั้งค่าเมนูของ inverter แค่นี้เองนะครับนี่ส่วนเมนูอื่นๆนะครับก็ผมบอกเลยว่าไม่ได้จำเป็นมากนักนะครับเกี่ยวกับการใช้ต่างๆนะเนี่ยนะอันนี้เป็นสเปคแล้วจบแล้วเห็นไหม ในคู่มือหนึ่งเล่มนะครับทำงานได้ทุกอย่างบอกได้ละเอียดเนี่ยแล้วคลิปนี้จะยาวนิดนึงเพราะว่า ผมจะบอกค่อนข้างละเอียดนะครับค่อนข้างละเอียดเอาละ ทีนี้นะครับเดี๋ยวรอบหน้าผมก็จะมาสอนการตั้งค่า parallel นะครับก็คือจะขนาน2เครื่อง3เครื่องแล้วแต่นะครับมันขนานได้เยอะมากใครจะขนาน8เครื่องก็แล้วแต่นะครับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเซียนโซล่าเซลล์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ